เดิมแต่ว่ามันเน้นคนละอย่างกับบทที่2เนาะทฤษฎีนิดเดียว บทที่3นิดเดียวนะคะแต่ค่อนข้างยากพอสมควรเลยเพราะว่าเขาจะเน้นความหมายและความหมายมันใกล้เคียงกันเรียนตรวจด้วยความพิสัตเองนะคะหน้าของหนูหน้า29 30เนาะที่เป็นบทสนทนาทอมกับซูซานคุยกันนะคะแล้วก็ให้เราเติมบทสนทนาให้สมบูรณ์ number one ตอบข้อ B bird ค่ะ number one ตอบข้อ B bird number two ตอบข้อ number two ตอบข้อ A ค่ะ How much is the rent a month นะคะราคานะคะค่าเช่าแต่ละเดือนเนาะข้อ2ตอบข้อ A ข้อ3ตอบข้อ C ค่ะข้อ3ตอบข้อ C ค่ะ It's very near the city center ข้อ3ตอบข้อ C นะคะข้อ C number 4 Fifteen minutes for two on foot ข้อ C ค่ะ number 4 ข้อ C number 5 this one is on ข้อ C ค่ะ number 5 ก็ข้อ C เช่นเดียวกันค่ะ number 6 Can I visit tomorrow ข้อ B bird ค่ะ Can I visit tomorrow number 6 ข้อ C โทษ number 6 ข้อ B bird ค่ะ number 7 ข้อสุดท้าย Could you give me your name please? Could you give me your name please? ข้อ D dog ค่ะอ่ะมีใครไม่ทันข้อไหนไหมคะไม่มีเนาะไม่มีย้อนกลับมาหน้าของครูป่าวิบทที่3มาลูกครูหน้า8อ่ะของหน้า9ย้อนกลับมาบทที่3หน้า9นะคะ multi multiple multi ก็คือหลากหลายเนาะ multiple meanings นะคะ and multiple entries นะคะบทที่3นี้หัวข้อมันคือความหมายของคำที่หลากหลายนะคะคำคำหนึ่งอาจจะมีได้หลายความหมายและคำหนึ่งคำ เขียนเหมือนกันเลยนะคะแต่อาจจะแบ่งกรุ๊ปได้ เป็นประเภทอะ ได้หลายกรุ๊ปเช่นเดียวกัน ทำคำเดียวเขียนเหมือนกันเดะเลยแต่แบ่งเป็นคนละอย่างเหมือนเป็นคนละคำอะนะคะอ่ะมาดูตัวอย่างเช่น ดูตัวอย่างเลยทฤษฎีมีแค่นี้แหละคือบทที่3เนี่ยจะต่างจากบทที่2ตรงที่ บทที่3ใช้ดิกชันนารีเหมือนกันแต่เน้นเรื่องของความหมายที่หลากหลายของ คำศัพท์นั้นๆนะคะเน้นของความหมายแค่นั้นเองบทที่3แต่บทที่2เน้นถึงองค์ประกอบที่สำคัญ ของพจนานุกรม นะคะ อ่ะบทที่3ลองดูตรงหน้า9นะคะ เราจะได้เห็นภาพมากขึ้นตรงหน้า9มีคำว่า dock อยู่ไม่ใช่ dog นะ dock ตัว K สะกดนะคะ dock คำนี้ หนูจะเห็นว่า มันมีกรอบ2กรอบใช่ไหมลูก ดูกรอบด้านบนก่อนกรอบที่มีรูปที่เป็นเหมือน ตลิ่งแล้วก็มี แพยื่นออกไปมีแพยื่นออกไปในน้ำนะคะ แล้วเขาเขียนว่า คำ entry ที่เปิดหาคือคำว่า dock แล้วยกกำลังหนึ่งเห็นไหม แล้วคำว่า dock ยกกำลังหนึ่งนั้นนะคะ มีทั้งหมด5ความหมายด้วยกัน เพราะฉะนั้น นี่แหละ เขาเน้นถึงความหมายของคำใน5ความหมายนะคะของคำว่า dock คำเดียวเนี่ย แต่อย่างที่ครูบอกว่า คำอ่าน เหมือนกันเลย dock เหมือนกัน แต่จัดเป็นประเภทคนละประเภทคนละกลุ่มคำไม่ใช่เหมือนไม่ใช่คำเดียวกันนะคะ นักเรียนลอง ดูตรงกรอบ ที่2กรอบด้านล่างมันจะมี dock ยกกำลังสองยกกำลังสามและยกกำลังสี่นะคะนั่นแหละที่ครูบอกว่าบางทีคำคำนั้นเขียนเหมือนกันอ่านก็เหมือนกันอีกแต่เขาจัดไว้คนละประเภท นะคะ จัดเป็นคนละคำกันเลยนะถึงมีเลขยกกำลังของคำคำนั้นข้างบน นะคะ เพราะฉะนั้นบางทีคำคำหนึ่ง มีได้หลายความหมายเยอะแยะมากมายซึ่ง บางทีเราต้องดูความหมายว่า เราใช้ความหมายไหนของคำคำนั้นนะคะให้ตรง นะเนี่ยอันนี้คือสิ่งที่ยากนะคะ อ่ะมาดูซิ อย่างเช่นเดี๋ยวต้องทำแบบฝึกหัดนี่แหละส่งครู หน้า 9 นะคะ มาดูข้อ 1 มาดูข้อ 1 หน้า 9 พร้อมกันนะคะ โจทย์เขาให้มาว่าคำว่า land เขา crop เป็นพจนานุกรมมาให้นะคะ ทางด้านซ้ายมือหนูคำว่า land คำนี้ มีทั้งหมดด้วยกัน 9 ความหมาย แต่ความหมายทั้ง 9 ตัวนี้จะสื่อไม่เหมือนกันนะคะ อาจจะใกล้เคียงกันแต่ว่ามีความแตกต่างระหว่างความหมายที่ 1 ถึงความหมายที่ 9 นะคะ เพราะฉะนั้นโจทย์ก็จะอยากให้เราวิเคราะห์ว่า สมมุติโจทย์ตั้งประโยคมา แล้วมีคำว่า land อยู่ในนั้น เราจะดูซิว่าคำว่า land ในประโยคที่โจทย์ตั้งให้เนี่ย มันตรงกับความหมายไหนใน dictionary ที่ crop มาให้ทางด้านขวามือโทษทางด้านซ้ายมือนะคะ1ถึง9ตรงกับความหมายไหนนะอ่ะอย่างเช่นข้อ1ค่ะ David is a reporter and he is often sent to cover story in foreign land นะคะเราก็ไปดูซิมันตรงกับความหมายไหนนะใน1ถึง9อ๋อแต่เผอิญว่ามี choice มาให้ตัดให้เลยข้อ1นี้ไอ้เจ้าเดวิดเนี่ยจนถึงคำว่า foreign land คำว่า land ขีดเส้นใต้คำว่า land เขาถามว่า land คำนี้ตรงกับความหมาย1ถึง4แสดงว่ามันก็มีถูกเลย1ถึง4ตัดมาให้แล้วไม่ต้องดู1ถึง9 1ถึง4นี้นะคะตรงกับความหมายไหนของคำว่า land ในสิ่งที่เขา crop ตัดมาให้ทางด้านซ้ายมือนะข้อ1นี้นะคะตรงกับความหมายที่ว่า a country or region นะคะตรงกับความหมายที่2ลูกแบบเนี้ยนะนักเรียนก็ต้องคือเราต้องวิเคราะห์ทั้งโจทย์ที่เขาให้มาเพราะว่าเราต้องดูว่าในโจทย์เนี่ยพูดถึง land ในความหมายไหนก็กลับไปดูตัวที่เขาโจทย์ที่ crop มาให้ทางด้านซ้ายมืออีกให้มันตรงกันมากที่สุดนะให้มันตรงกันมากที่สุดนะคะข้อ1ก็เลยเลือกข้อ B bird นะคะความหมายที่2ของคำว่า land เนี่ยเป็นแบบนี้แหละนะคะคือสิ่งที่ค่อนข้างจะยากพอสมควรต้องวิเคราะห์เอง อ่ะ วันนี้ มีการบ้าน 5 ข้อที่เหลือค่ะ ถามอยู่คำเดียวเลยคำว่า land แต่แต่ละข้อ ใช้ความหมายของ land ต่างกันนะคะอีก 5 ข้อหนูทำเองข้อ 1ทำพร้อมกันไปแล้วในห้องนะคะอีก 5 ข้อทำเอง นะ อ่ะมีเท่านี้ สำหรับคลาสนี้มีเท่านี้นะคะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมว่าอ่านความหมายดีๆของแต่ละคำว่ามันมีความหมาย ไหนนะคะ แล้วก็ดูที่โจทย์ว่ามันตรงกับ ความหมายใดมากที่สุดนะ เพราะคำคำหนึ่งอะ เวลามันแปลความหมายมันก็แปลใกล้ๆเคียงกันนั่นแหละนะคะเพราะมันคือคำหลักคำเดียวกัน อ่ะ อีก5ข้อเนาะหนูทำเองนะคะให้ส่งภายใน 18 นาฬิกาเย็นนี้เอาอีก5ข้อเองนิดเดียว ให้ส่งภายใน 18 นาฬิกาเย็นนี้นะคะ เดี๋ยวเช็คชื่อแป๊บนึง วันนี้เพื่อนก็ไม่มา เดี๋ยวว่าขาด เดี๋ยวม.5 เราเจอครูทีนึงปีใหม่เลยเนาะ ธันวานี้เขาลองก่อนลอง3ระดับก่อนนะคะ 25% ยังไม่มีม.5 ม.5 ก็ รอหลังปีใหม่นะคะว่า เดี๋ยวเราก็ได้เจอกันหลังปีใหม่แหละ เลขที่7เลขที่7 อ้าวแม่มาเชีย เช็คชื่อแล้วมาเชีย เดี๋ยวมีคนที่หายไป ทำส่งด้วยนะคะไม่ใช่ไม่ส่งนะคะแนนง่ายๆเลยลูก34เรียกปุ๊บเดี๋ยวเข้ามาเลย ลากิ อ่ะ โอเคเช็คเรียบร้อย เลขที่7เพิ่งเข้ามา มีใครสงสัยอะไรไหมลูกวันนี้มีแค่นิดเดียวค่ะ5ข้อทำต่อจากที่เราทำกันในห้องนะคะข้อ2 ตอบข้อ6นะคะ เดี๋ยวครูโพสต์ให้เนาะ ที่เรียบร้อยแล้ว อ่ะ ไม่มีอะไรแล้วครูปิดคลาสแค่นี้ค่ะ ภายในวันนี้นะ ไม่เกิน 18 นาฬิกานะคะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณครับสุดสวย